เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแบล็คลิสต์อยากได้โปรฟรีดาวน์พี่เสมจัดให้ได้ไหม จัดได้ แต่ไม่ได้ชื่อตัวเองนะ ต้องหาคนอื่นมาซื้อแทน
เออ
มันเป็นไปไม่ได้จะซื้อตัวเองเพราะว่ามันติดแบล็คลิสต์ถ้าอยากได้รถสำหรับวัยรุ่นแบล็คลิสต์หนึ่งเลย ดาวน์เยอะ50,000ถึง100,000เก็บเงินดาวน์ไว้สองพ่อแม่ญาติพี่น้องมาซื้อส่วนเขาเป็นคนค้ำได้ หรือคนกู้ร่วมได้นะฝากไว้ด้วยสำหรับวัยรุ่นแบล็คลิสต์อยากได้โปรฟรีดาวน์ นะ ไอ้ข่อยแค่ติดแค่มอเตอร์ไซค์เองเด้500เองหม้อหุงข้าวไปกู้เขามาเด้ แค่300เองแค่นี้ก็ติดแล้วบอกไอ้คำว่าแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นคุณยังไม่จ่าย <laughs> นับภาษารถอะไร400,000 500,000เพราะฉะนั้นฝากไว้พร้อมเปลี่ยนใส่ซื้อพ่อซื้อแม่ซื้อญาติพี่น้องซื้อแล้ว รักษาเครดิตให้เขานำเด้อพี่น้องเด้อโดยข้อไอ้พ่อว่าค้ำไว้พี่น้องนั่นแหละ รักษาเครดิตให้เขานำนะเอาไปวัยรุ่นแบล็คลิสต์